สวัสดีครับวันนี้นะครับผมมีเครื่องกรองน้ำ Mitsubishi Cleansui นะครับ รุ่น Q601-E นะครับเป็นเครื่องกรองน้ำที่สามารถกรองได้ 4,500 ลิตรนะครับหัวกรองจะมี 2 หัวนะครับเดี๋ยวนี้เราจะมาแกะกล่องนะครับเขาเรียกว่ารีวิวแกะกล่องใหม่กันนะครับสินค้ามาใหม่นะครับก็ นี่ครับพอเปิดกล่องปุ๊บนะครับกล่องมันก็จะมีเครื่องซีลแบบนี้นะครับ ลองดูนะครับอย่างนี้นะครับแล้วก็ เอาเครื่องมาขึ้นมานะครับ โอเค นะครับนี่เป็นเครื่องใหม่นะครับเครื่องกรองน้ำ รุ่น Q601 นะครับ วันนี้เราจะมาแกะกล่องรีวิวของใหม่กันเลยนะครับ เครื่องกรองน้ำรุ่นนี้นะครับก็ สวยงามกระทัดรัดนะครับน้ำหนักของเครื่องตัวนี้นะครับประมาณแค่ 1.97 กิโลประมาณเกือบ2กิโลเห็นไหมครับ จุดเด่นของตัวนี้ครับตัวนี้ครับก็จะหมุนได้270องศานะครับ โอเคนะครับ270องศาเห็นนะครับ มันหมุนได้รอบเลยเห็นไหมครับ นะครับแล้วจุดเด่นของตัวนี้คือเครื่องกรองน้ำตัวนี้นะครับจะเหมาะกับ บ้านที่มีขนาดครอบครัวประมาณ 4-5 คนนะครับแล้วก็ ตัวนี้นะครับบ้านที่อยู่ชานชานเมืองไม่ใช่ในตัวเมืองนะครับเพราะว่าชานชานเมืองเนี้ยจะมีน้ำจะมีลักษณะมีตะกอนค่อนข้างจะมากกว่าน้ำประปาในเมืองนะครับจึงจำเป็นต้องใช้ตัวนี้เพราะอะไรครับเพราะตัวนี้นะครับจะแถมไส้กรองมาให้2ตัวนะครับ จะแถมไส้กรองวิธีการนะครับก็คือว่า ไส้กรองตัวนี้นะครับตัวนี้จะเป็นตัว Hollow Fiber Membrane นะครับ ที่สามารถถอดออกมาล้างได้ในกรณีที่ช่วงที่น้ำประปานะครับมันขุ่นมากๆเลยนะครับช่วงฝนตกนี้ครับหรือทำท่อประปานะครับน้ำมาอาจจะแดงถูกไหมครับแล้วเครื่องกรองน้ำเนี่ยมันอาจจะขุ่นแล้วก็ใช้อายุไม่เต็ม1ปีถูกไหมครับเราก็จะมีตัว Hollow Fiber Membrane ตัวนี้นะครับตัวนี้ครับนี่คือหัวใจของ Mitsubishi นะครับคือ Hollow Fiber Membrane จะเหมือนลักษณะเหมือนเส้นใยเหมือนได้นะครับแต่ตัวนี้นะครับมันสามารถกรองสิ่งสกปรกโลหะหนักต่างๆได้มากมายเลยนะครับนี่คือเวลามันแดงเราจะเห็นตัวข้างๆกล่องนี้ครับจะเห็นว่ามันแดงขุ่นเลยนะครับแล้วก็ถอดตัวนี้ออกมาสะบัดสะบัดน้ำล้างได้เลยนะครับนี่คือ membrane จะมี2ตัวคือหัวกรอง2ตัวนะครับ แล้วก็อย่างนี้ครับประกอบกดเข้าไปแล้วก็ปิดฝา นะครับ นี่ครับแล้วในกล่องนี้นะครับก็จะมี อุปกรณ์ในการติดตั้งให้เรานะครับครบชุดนะครับอันนี้เป็นหัวต่อกับก๊อกน้ำนะครับก็จะมีภาษาญี่ปุ่นอยู่ด้วยเห็นไหมครับ แล้วก็ไม่ว่าก๊อกน้ำซิงค์น้ำบ้านคุณจะเป็นแบบไหนนะครับเราจะมีข้อต่อ ให้ทุกขนาดทุกรุ่นนะครับนี่คือข้อต่อนะครับ ทีนี้ถามว่า นะครับ ทีนี้ดูที่นะครับเครื่องตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมแกะนี้ให้ลูกค้าดูก่อนนะครับ นี่นะครับ อันนี้คือสำหรับบิดขึ้นบิดลงนะครับเลือกระดับน้ำที่เราต้องการนะครับแล้วก็เพียงแค่ว่าลูกค้าเอาตัวนี้นะครับ วิธีการติดตั้งนะครับหมุน นะครับ แล้วก็เสียบจุกยางนี้เข้าไป ผมลืมไปครับ ต้องเอานี้เสียบเข้าไปในนี้ก่อน นะครับ เสียบเข้าไป แล้วก็ดันจุกยางนี้เข้าไปนะครับ แล้วก็หมุนฝาปิดง่ายมากเลยเห็นไหมครับ คุณผู้หญิงสามารถซื้อไปแล้วก็ดูแลรักษาได้ด้วยตัวเองเลยนะครับ ไม่จุกจิกไม่วุ่นวายไม่ยุ่งยากเลยนะครับ นี่เสร็จแล้ว